สวัสดีค่ะพบกับช่อง PUMAAARINN นะคะ วันนี้นะคะผึ้งอยู่ที่กาดหลวงตอนกลางคืนนะคะ วันนี้เรามีแขกพิเศษที่จะมาร่วมเที่ยวกับเราในวันนี้นะคะ ก็คือนี่ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแชมพูค่ะ ฝากช่องเลยค่ะ
โอ้โห
รีบค่ะรีบรีบจะ
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวอันนี้คือแขกพิเศษเลยใช่ไหม
ทำยศ อาจจะได้มา EP เดียวเพราะฉะนั้นฝากช่องเลยค่ะ
โอ้โห
ฝากช่องเลยค่ะ
โอ้โห
เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อเอิญนะครับ ตกลงว่าวันนี้เอาเราสองคนมาทำไมเนี่ย
มาเดินเที่ยว นี่ไงคือวันนี้น้อยคนใช่ไหมที่จะรู้มุมกาดหลวงตอนกลางคืนว่ามันมีอะไรขายบ้างก็อยากจะพาทุกคนไปเที่ยวกัน
อ่าฮะ กาดหลวงตอนกลางคืนมีอะไรขายด้วยเหรอ
เอ๊ะทูยู ตรงนู้นเขาแต่ดู birthday กันนะ
แล้วเราไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสีย
ไปเถอะ
โอเคค่ะ
เวลา วันนี้เราก็แบบเที่ยวแบบสามสาวชิวๆแล้วกันเนาะ
ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านที่แบบเสื้อของเราจะใส่ได้ไหม
อะไรจ๊ะ โอ้โห
พี่เอิญเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ ดูไซส์ด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยอาจจะใส่ได้ก็ได้
คือภาพลงไปก็คือได้ครึ่งตัวพี่เอิญ
อ๋อเหรอ
ต้องซื้อแบบสองตัวเย็บติดกัน
อุ้ยผู้ชาย
อันนี้คือตัวจริงของพี่เอิญนะคะ อันนี้คือตัวจริง
ฉันจะเอาตัวจริงฉันออกมา
ใช่ นี่คือตัวจริงของพี่เอิญเลย เราจะไปไหนกันต่อจ๊ะเนี่ย
ไปทางนู้นไปทางนู้น
ไปทางนู้นเหรอ โอเค เดี๋ยวรถจะชนฉันไหมเนี่ย
เออไปเถอะ
เรามาเช้าไปไหมเหมือนเขายังตั้งร้านกันไม่เสร็จเลยอะ
ฉันก็ว่านะ นี่เราก็ walk ชิวๆไป
ฉันน่ะ
อะไรจ๊ะ
ตรงบอกตรงๆนะ
จ้า
ตรงที่มันเป็นเสื้อผ้าหรือว่าเล็บอะไรเงี้ยฉันไม่สนหรอกฉันสนที่โซนอาหารอาหารอาหารเท่านั้นจ้ะ
จ้า
ข่าววงในบอกมาว่า
ว่า
ป้าหลอดที่ขายข้าวเหนียวมะม่วงกลับมาเปิดแล้ววันนี้เราต้องไปลองกินกันดูว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือไหม
เอาเหรอ โอเครู้สึกว่า
ก่อนที่จะกินตลอดเธอแล้ว
เออ
รถจะพาเราไปกินก่อนนะจ๊ะณจุดนี้ โอเค ระมัดระวังกันด้วยเด้อการเดินนะจ๊ะ
กันเด้อ โอ้ป้าหลอดจะตั้งอยู่ตรงนู้นเราต้องไปดูก่อนว่าป้าเขามาหรือยัง
ตรงโน้นเหรอ
ใช่ถ้าป้ามาแล้วเราก็จะได้กินถ้าป้ายังไม่มาเราก็ต้องไปทางอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาดูอีกที
งั้นเราไปกันก่อนดีกว่าเลย ดูสิ คนนี้นำก่อนเลยเนี่ย โอ้โหกัน
ได้ยินว่าของกินแล้วก็คือเดินนำ
ใช่
ใช่ เรื่องของกินคือเขาแบบสู้ไม่ถอยจริงๆ มีไหมจ๊ะ
อะไร
มีของกินไหมคะอุ้ย
อุ้ย
เพิ่งกระตุย
น้อนอุ้ยมีน้อนกระต่ายขายด้วยเด้อกาดหลวงมาจ้าใครอยากมาก็มา ใครไม่มาก็แล้วแต่ และเราก็มาถึงร้านอะไรนะ
ร้านป้าหลอด
ร้านป้าหลอด
อยู่ไหนแล้วป้าหลอดอยู่ไหน
ป้าหลอดอยู่ไหนป้าหลอดอยู่ไหนเนี่ย ให้ทุกคนดูให้ทุกคนดู อ่ะดูป้าหลอดอยู่ไหนเนี่ย
Where is ป้าหลอด
เออป้าหลอดอยู่ไหนฮะแชมพู
เฮ้ย เขาอาจจะยังไม่มาป้าอาจจะยังไม่มายังไม่มา
อ๋อป้าจะยังไม่มาเหรอ
เราลองถามพี่เขาไหมพ่อเจ้าพุทธป้าหลอดอยู่ตรงนี้ไม่บอกค่ะ เอานะมาตรงนี้วันนี้ป้าเพิ่นจะมาบอกก็ว่าบอกมาบอกอ๋อป้าจะมาตอนสองทุ่มครึ่งตอนนี้
อ๋อ สองทุ่มครึ่ง ตอนนี้กี่โมงอ่ะ
ทุ่มครึ่งแสดงว่า
ทุ่มครึ่งอยู่
ทุ่มครึ่ง
เรา มีเวลาไปเดินตรงอื่นก่อนอีกประมาณ1
เดี๋ยว
ชั่วโมง
เราต้องเดินกลับมาอีกเหรอ
โอเค
ใช่เราเดิน
ตกลงว่าตอนนี้นี่คือช่องใครนะ
อ๋อเหรอ ช่อง
โอเคงั้น
เขา
PUMAAARINN จะต้องจ่ายเงินค่ากินให้เราวันนี้นะคะ
อุ้ยเอามาแค่200 เอง
โอ้ 200ก็จะกินอยู่ค่ะ
กินได้
อ่ะอย่างงี้ไหนๆก็ไหนๆก็มาถ่ายช่องฉันแล้วนะเดี๋ยวฉันเลี้ยงน้ำคนละแก้วละกัน
ซึ้งใจมากเลยยิงงามคนละแก้ว
น้ำปั่นแก้วละ20 บาท
จำกัดราคาด้วยเหรอ
ใช่นี่ร้านนี้
จำกัดของกินแล้วยังจะมาจำกัดราคาด้วยเหรอ
คนขายสวยมากนะคะ
จะไปหันหน้าปากเลยขี้โจ๊ก เจ้า
เอาอะไรอ่ะ
พี่เอิร์ธเอาอะไร
คนสวยๆอย่างหนูนี่ต้องใช้น้ำอะไรอะคะ
อะไรนะอะไรนะคะอะไรนะคะ
น้ำตอลูก
สตอ
งั้นเอาสตอหนึ่งค่ะ
อ่ะแชมพูเอาอะไรจ้าแชมพู
เอาสตอกล้วยค่ะ
เอาหนูเอาแตงโมปั่นค่ะ watermelon เอาหวานน้อยนะคะขอหวานน้อย
หวานน้อย
มีคนสะกิดมีคนสะกิดอ่ะ
คุณโชคคะเอาอะไรคะ
เอาอะโวคาโด
อะไรนะ
อะโวคาโดเฮ้ยเจน
อะโวคาโด
เขากินไฮโซกว่าเราอ่ะ
อะไรนะ
เขากินไฮโซกว่าเราในขณะที่เรากินกล้วยเขากินอะโวคาโดอ่ะ
แชมพูเขาลืมเมนูเธอแล้วเนี่ย
ไม่กล้วยไม่มีไงกล้วยไม่สุกเอาสตอล้วนก็ได้ค่ะ เป็นนมกับลูก ไม่ค่ะ ค่ะใส่ทำหน้ามันๆหน่อยซิอยากใส่นมเข้าไปอ่ะ
A few moments later.
อ่ะไหนลองโชว์น้ำหน่อยสิโชว์น้ำหน่อยโชว์น้ำกันหน่อยนี่ข้างหลังค่ะข้างหลังเอาโอเคมากนะคะดิฉันเปย์เองนะคะ
โอเค บอกไว้เลยนะที่นี่อ่ะของอาหารเยอะมาก
ว่าอะไร ใช
อุ้ย่ ซึ่งตอนนี้หัวฉันก็ล้านด้วยตอนนี้โอ้โหไม่เกือบ
รู้สึกร้านอยู่แล้วหรือเปล่า
อ๋อเหรอ แต่ที่เด็ดอะ
อะไรเหรอ
ก็คือขนมจีนไง
คือ
เอาเหรอ
ขนมจีนที่แบบผักไม่อั้นเพราะเมื่อก่อนอ่ะฉันมากินที่เนี้ยก็คือแบบรู้สึกจานละ10 บาทหรือว่า20นั่นแหละใส่ผักอ่ะเต็มจานเลยอ่ะ
เหรอ
อืม
งั้นโอเคเดี๋ยวฉันจะไปเลี้ยงขนมเส้นด้วย
โอเค
คนละจานนะแค่คนละจาน
โอเคโอเค
เอาเหรอ
โอเคไปกันเลยทุกคน อะไรเอาอะไรนะคะ
น้ำเงี้ยวพิเศษ
พิเศษเลยเหรอคะโอ้โหกินพิเศษเลยเหรอคะเนี่ยแชมพูสั่งอะไรจ้าแชมพู
เอาน้ำยากะทิธรรมดาค่ะ
เอาเขียวหวาน เขียวหวานค่ะเขียวหวาน
โอเคธรรมดานะคะ
ธรรมดาค่ะ โอเค
อยากให้คุณภุมรินห่วงใยตากล้องดิฉันด้วยค่ะ
คุณโชคคุณไปสั่งเลยนะคะอีฉันเลี้ยงเองค่ะเดี๋ยวค่อยไปตัดเบิกที่แชมพูนะคะเดี๋ยวค่อยเบิกที่คนนี้นะคะ
ได้ค่ะแต่เบิกที่ดิฉันนะคะทุกคน
ใช่ค่ะโอ้ยตายแล้วเขาคุยกับผู้ชายด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เป็นสาวฮอตนะคะไม่สนใจเราด้วย อ๋อขอบคุณมากค่ะ อิ่มหรือยังคะพี่เอิญ
20 บาทเหมือนกินจานละ100เลยนะเนี่ย
มันก็ไม่20 บาทนะคะมีทั้งแคบหมูมีทั้งไข่ไก่เนี่ย
ตอนนี้เรากินปลาไปแล้วจะต้องไปกินหวานและผลไม้
จ้า
เดี๋ยวเราไปตามหาผลไม้กับของหวานกันดีกว่า
โอเคงั้นเราไปตามหาของหวานให้พี่เอิญกินร้านป่ากันดีกว่านะคะ เมื่อกี้เราไปดูของกินนะคะ
ไปไปข้าม
ตอนนี้ฝนตกด้วยของกินมันไม่ค่อยมีเดี๋ยวจะพาไปดูแหล่งขายเสื้อผ้าของที่นี่ใช่ไหมแชมพูอุ้ย
ใช่ค่ะใช่
ไปไม่ได้เด้อ ลุงเขาทำทาง
แล้ว เราก็มาติดอยู่ตรงนี้ไปทางดูทางนู้นไปทางนู้นก่อน
ใช่ไปทางไหนอ่ะ ไป
เออไปเราไปดูทางนู้นก่อนนะคะ
ของขายเยอะนะคะ นี่
เขาก็รับเราชนะเยอะนะ
ใช่ใช่บางร้านที่เปิดกลางวันกลางคืนก็เปิดนะ
เออ
เฮ้ย
ใช่ไหม
เรามาเจอร้านอะไรไม่รู้ด้วยเนี่ยตอนนี้อ่ะ
พี่เอิญเราเพิ่งกินเสร็จ
<laughs> เดี๋ยว คนนี้ดูชุดนอนซะงั้น
โอ้เป็นชุดนอนที่ได้นอนอ่ะเพราะช่วงนี้รู้สึกแบบไม่ได้นอนอ่ะ กำลังดูว่าพี่คะเราใช้เราชนะได้ไหมได้ค่ะเราชนะได้
อ๋อได้หมดทุกอย่างเอาแชมพูได้ช้อปปิ้งนะคะนะจุดนี้ สนใจชุดนอนไหมคะ
โอ้ยของฉันน่ะต้องเป็นแบบลูกไม้แบบว่าผิวก็ผิวนิดนึง
ยังไงคะแบบไหน <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะรู้สึกว่ามันตัวเล็กไปไหม นะ
ไม่ได้
โหยรวยจังเลยซื้อทีเดียว2ตัวนะคะ
ทำไมเราชนะเข้าไม่ได้เดี๋ยวนะ
รู้สึกช่วงนี้มันค้างบ่อย
ค้างค้างค่ะค่ะเป็นความสำคัญของใครแถวนี้เลยค่ะ
ของเธอหรือเปล่า
<laughs> ของเธอหรือเปล่า
มันเป็นช่วงโควิดด้วยเนาะมันก็เลยแบบเขาปิดข้างในเพื่อไม่ให้เราอ่ะแบบมันไม่มีการขาย
อืม
เนี่ย
แล้ว
ใช่ใช่
ปกติตรงเนี้ยมันจะเปิด
นี่ใช่ไหมในนี้ใช่ไหม
ใช่มันจะไม่มีประตูล็อก
เขาก็เลยปิดจนทุ่มนึงปิดแล้ว
อ๋อ
ก็เลยตอนนี้ก็เลยแบบจะเป็นโซนนอกเท่านั้นนะคะที่เข้าไปได้เอ้ยโซนนอกเท่านั้นที่เราจะมาซื้อจับกินใช้สอยซื้ออะไรนะ
อะไรนะจับอะไรนะซื้อจับกิน
เออนั่นแหละมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
โอเค
มันเหมือนกันแหละเนาะ
โอเค เราจะไปไหนกันตอนเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันก็เธอจะไปพาไปไหนก็ไปหมดแหละ
มันก็ตรงนี้แล้วไง
โอเคเดี๋ยวนะเมื่อยมือปิดคลิปเลยดีกว่าก็วันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวกาดหลวงตอนกลางคืน
ใช่
แบบง่ายๆนะคะแบบง่ายมากๆใช่ง่าย่
ง่ายๆ ใช
ง่ายใช่ใครอยากมาก็มานะคะใครไม่อยากมาก็ มานะคะ
<laughs> มาเถอะค่ะถือว่าขอ
โอเคคนข้าง หลังสวยมากเลยนะคะ โอเค
แล้วคลิปต่อไปนี่เราจะต้องไปเที่ยวกันอีกไหมหรือว่ายังไง
ก็
หรือว่าจะให้เพื่อนๆคอมเมนต์มา
ถ้า ใช่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเห็นสองคนนี้ มาเที่ยวด้วยกันอีกนะคะก็ทิ้งคอมเมนต์บอกกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดใช่ใช่ใช่เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผึ้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเรา3คนขอลาไปก่อนนะคะ
จริง
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย